มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า รถยนต์คันหนึ่งวิ่งจากจุด A ไปยังจุด D ซึ่งมีระยะทาง 3 กิโลเมตรนะครับ โดยช่วงจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นเวลา t วินาทีนะครับ และจากช่วงจุด C ไปยังจุด D นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นเวลา t วินาทีเช่นกันนะครับ ส่วนจุด B ไปยังจุด C นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความหน่วงคงที่นะครับ เป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ โจทย์ให้หาว่าระยะเวลา t มีค่าเท่าไหร่นะครับ และระยะห่าง s จากจุด A ไปยังจุด B มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนจาก 3 กิโลเมตรนะครับ เป็น 3,000 เมตรนะครับผม 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาทีก็เอา 3.6 มาหารนะครับ ก็จะได้ 100 หาร 3.6 เมตรต่อวินาทีนะครับผม 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็น 60 หาร 3.6 เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อนี้นะครับ เราจะใช้กราฟ VT เข้ามาช่วยนะครับ จะช่วยให้เราทำได้ง่ายขึ้นนะครับผม กราฟ VT นะครับ จาก A เท่ากับ dv ส่วนด้วย dt เราจะได้ว่า A ความเร่งมีค่าเท่ากับความชันของกราฟนะครับผม ของกราฟ VT นะครับ ส่วนจากอินทิเกรต ds เท่ากับอินทิเกรต vdt นะครับผม เราจะได้ว่าระยะทางที่เคลื่อนที่ได้จะเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ VT นะครับผม เราก็จะมาดูที่กราฟ VT กันนะครับผม กราฟ VT นะครับ จากที่โจทย์ให้มานะครับ ช่วงจุด A ไปยังจุด B นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือ 100 หารด้วย 3.6 เมตรต่อวินาทีนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ มายังจุด B จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยจะไม่มีความชันนะครับ ความชันจะมีค่าเป็น0นะครับ เพราะว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ A ก็เลยเป็น0นะครับผม เคลื่อนที่ช่วงนี้นะครับ โดยใช้เวลา t วินาทีนะครับ ต่อมานะครับ ช่วง BC นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความหน่วงนะครับ เป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความหน่วงนะครับ A จะติดลบนะครับผม ฉะนั้นกราฟก็จะมีความชันลดลงมาแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับช่วงสุดท้ายช่วง CD นะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เช่นกันนะครับผม 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 60 หารด้วย 3.6 เมตรต่อวินาทีนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ ความชันก็จะเป็น0นะครับโดยใช้เวลา t วินาทีนะครับผม และโจทย์ให้หาระยะเวลา t และระยะทาง s นะครับผม จากระยะทางที่เคลื่อนที่ได้เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ VT นะครับผม ระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้จากโจทย์ที่ให้มาก็คือ 3 กิโลเมตรนะครับ หรือ 3,000 เมตรนะครับผม 3,000 เมตรนะครับ พื้นที่ใต้กราฟก็จะแบ่งเป็น 3 รูปนะครับ AB เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กว้างคูณยาวไปเลยนะครับ ก็จะได้ 100 ส่วนด้วย 3.6 นะครับ คูณกับ t นะครับ ต่อมานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ช่วง BC นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เราก็จะได้1/2คูณฐานก็คือ 4 นะครับ คูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ ตรงนี้บวกกับตรงนี้ ก็จะได้ 100 ส่วนด้วย 3.6 บวกกับ 60 ส่วนด้วย 3.6 นะครับ ต่อมานะครับก็คือ ช่วง CD นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะได้ 60 ส่วนด้วย 3.6 คูณกับ t นะครับผม เราก็จะได้ค่า t ออกมา ซึ่งมีค่าเท่ากับ 65.5 วินาทีนะครับ เป็นคำตอบแรกนะครับ โจทย์ถามอีกว่า ระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้จากจุด A มายังจุด B นะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับผม เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ พื้นที่ใต้กราฟของตรงนี้ก็คือ 100 ส่วนด้วย 3.6 t นะครับ t ก็คือ 65.5 วินาทีนะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะได้ระยะทางในช่วง AB ออกมา ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1,819 เมตรนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ